คิดถึงพาตัวขนาด ของพระธาตุลำปางหลวงทำให้เราชนะทั้งหมด3 เขตจาก4 เขตครับพี่น้อง ความหวังมากที่สุดกับบ้านเมืองในตอนนี้เพราะพวกคุณทุกคน ผมขอให้คำสัญญา ต่อหน้าพระธาตุลำปางหลวง ว่าพวกเรา จะไม่ทำให้พวกท่านผิดหวังแน่นอน